สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำโจทย์เกี่ยวกับความเท่ากันทุกประการนะคะ ซึ่งโจทย์นะคะเป็นข้อสอบสพฐปี 2557 ค่ะ โจทย์เขาบอกว่าจากรูปเป็นการพับกระดาษรูปสามเหลี่ยมให้จุดยอด C ทับกับจุด C พามบนด้าน AB ถ้า AB เท่ากับ AC และ C พาม A เท่ากับ C พาม D แล้วมุม BAC มีขนาดกี่องศานะคะ เรามาแสดงวิธีทำกันนะคะ โจทย์เขาบอกว่า AB เท่ากับ AC และ C พาม A เท่ากับ C พาม D เราจะให้ C B D เท่ากับ A ก็คือมุมนี้ CBD เขาบอกว่า พับให้จุดยอด C ทับกับจุด C พามนั่นก็คือถ้าพับมาตรงนี้มันก็ต้องเป็น A ถูกต้องไหมคะ และ A C B เท่ากับ 2A คือมุมนี้ ซึ่งถ้ามุม C เท่ากับ 2A มุม C พามก็ต้องเท่ากับ 2A ถูกต้องไหมคะ ต่อมาโจทย์เขาถามว่ามุม BAC มีขนาดกี่องศา BAC ใช่ไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งรูปสามเหลี่ยมมีขนาด 180 องศา ในการหาเราก็คือเราหามุม A แล้วก็คือเอา 180 ลบมุม B และมุม C นั่นก็คือ 4A ถูกต้องไหมคะ ก็คือ A บวก A บวก 2A นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามุม BCD มีความเท่ากันทุกประการกับมุม B C prime D ใช่ไหมคะ คือตรงนี้และตรงนี้ นั่นคือมุม BCD เท่ากับ A และความสัมพันธ์ตรงนี้ เราทำให้มุม C prime A D เท่ากับ A ตรงนี้ขออภัยค่ะ มุม BCD เท่ากับ 2A นะคะ มุม C prime AD เท่ากับ A นั่นก็คือ จากตรงนี้ที่เราตั้งไว้เราได้มุม A แล้ว จะเท่ากับ A เท่ากับ 180 ลบ 4A จะได้ 5A เท่ากับ 180 A เท่ากับ 36 องศาค่ะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ